จะสอน ในนามของเรากฤษดา มีเพื่อน ชื่อพารดอน ไลน์มอนิเตอร์อู้มากเลย เสียงอู้
ผมนี่ลือ ชื่อพาราดอน เป็นเพื่อนของกฤษดา ทั้งสองได้มา ศึกษา ตามตำราครูสอน ผู้ชายดี ต้องมีฝีมือ ให้คน เชื่อถือเป็นรัก แต่เรามาอยู่ ในสำนัก ไอเรื่องความรัก ยังอ่อน โทษเรื่องความรัก มันเปลี่ยนแปลงมันยัง ไม่แน่ไม่นอน
โหลชื่อ โหลโหล
กล่าวมนฉัน อรยัน อยู่กับองค์ท่านกฤษดา ได้เรียนตำรับ จับตำรา เพราะมีหลวงตา คอยสอน ผมนี้ตั้งใจ
พี่บิ๊กครับ
เรียนจนจบ ผมเรียนจนครบ ทุกตอน
คุณสำหรับของรางวัลนะครับ
อ่ะ
ขอน้อมมโน หนูโบนัส
มึงตื่นยังเนี่ย
ขอกราบมวลญาติชายหญิง ที่มีหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งตั้งแต่เริ่ม
ฮัลโหล เล่นไฟด้วย ตามันมองใครวะ
ขอบคุณรางวัลที่ท่านอุดหนุน จะเก็บไว้เป็นทุนค่าเทอม
เออ
สิบนิ้ว น้อยหนูขอพนม กราบท่านผู้ชม หญิงชายหนูยังเป็นเด็ก พระเอกใหม่ ขอเพียงแรงใจ จากท่าน ขอเพียงแรงใจ อ่อนๆ ให้รักน้องมน ยาวนาน
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ทิศไม่ร้องมึงอ่ะ ออกมานั่งหน้าหงอยเป็นพรพยนต์อยู่ได้
เดี๋ยวมา
เขาร้องกันหมดมึงไม่ร้องเนี่ยให้หน้ามืด โอ้
แล้วมึงไม่ร้องเลย
ไม่ร้องไม่ร้องเห็นเด็กมันร้องเยอะแล้วไงขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพที่หาเรามาทำการแสดงในวันนี้
เออ เออเออ ครับผม
มีห้องน้ำอยู่หลังโรงลิเกด้วยสุดยอดมาก
เออใช่ สุดยอด
ห้องน้ำนั่งทีไรลมเย็นเย็นแม่
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำสังกะสีมีรูด้วย แต่ทำธุระทีก็ต้องเอานิ้วอุดชีวิตกูอะ
มึงอุดหมดเหรอ
ไม่หมด รับรางวัลก่อน
ชีวิตฉันกฤษดามีความสุขดี ตั้งแต่มาได้เรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนณสำนักดาบแห่งนี้
นี่ค่ะ
ก็มีเพื่อนดีอย่างพลาดอนแล้วก็น้องๆอีกหลายคนด้วยกัน
หลายคนเลย
แล้วก็เจ้ามหาดเล็กคู่พระไทยเจ้าภาระ
ชื่ออะไรนะ
ภาระ
เปลี่ยนชื่อได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นอะไร ทักษิณได้เปล่า
ทักษิณแล้วพวกมึงเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่เอาก็ได้ภาระก็ได้อ่ะ
ไม่ได้ นี่กฤษดา ทุกวันนี้ตัวข้าพเจ้าพาราดอนก็มีท่านที่เป็นเพื่อนสนิทพร้อมด้วยเจ้าแต่ว่าเมื่อเช้าเห็นมีทหารจากวังหลวง มาหาเพื่อนมีธุระอะไรหรือเปล่า
เป็นคำสั่งของเสด็จแม่ให้เรากฤษดาเนี่ย ต้องกลับเมืองหลวงวันนี้เห็นที่เราสองคนต้องจากกันแล้วนะเพื่อน
เช่นกัน เราเองก็ต้องเดินทางกลับเข้าสู่วังหลวงเพื่อไปหาเสด็จพ่อถ้าบุญวาสนาเรามีต่อกันสักวันหนึ่งข้างหน้าเราคงจะได้พบกันนะเพื่อนนะ
มาแล้ว
เออแล้วน้อง ไอ้หนูฟังพี่หรือเปล่าลูก พี่จะกลับเมืองแล้วพี่ก็เป็นห่วงน้องๆอยู่ที่นี่เอาแบบนี้นะไปกับพี่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะฝากเสด็จแม่ให้เป็นทหารรับใช้ชาติกันทุกคนเลย
หม่อมฉันคงไปไม่ได้พี่ค่ะเพราะว่าหม่อมฉันยังเรียนไม่จบหม่อมฉันก็ขออยู่เรียนต่อนะพี่ค่ะ
ทำไม
ถ้าเรียนจบแล้วเร่งตามพี่เข้าเมืองหลวงแล้วกันถ้าอย่างนั้น
พี่ค่ะ
ขอให้เพื่อนทางกลับบ้านของเพื่อนโชคดีก็แล้วกันนะแล้วพบกันใหม่
เช่นกันโชคดีกฤษดา
ตั้งใจมาให้เดินทาง
ดูแลดวงตาให้ดีด้วยนะ
สู่โลกกว้างอันยาวไกล ชีวิตมันจะสดใส ถ้าหัวใจไม่เสื่อมสิ้นเสียงดวงก้มหน้าเดินอย่ามัวเคยเดินมองดินชีวิตของศิลปิน คงมีสิ้นความ
ครับ
สดใส
เดินทางปลอดภัยกฤษดา
รางวัลนี้เลยครับ
ถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมเพื่อนที่วังหลวงนะ
ใครครับ น้องบิ๊กใช่ไหมไป
ไปรับรางวัลก่อน
เออขอบใจมาก เออ ตามมาตามมา ไอ้กูรักมึงไง แบ่งให้กูด้วย
ขอบคุณครับแฟนๆจากทั่วแคว้นดินแดนใด มาให้กำลังใจ สุขหรือไทยไม่ลืมลงเป็นคนไม่ลืมคุณ ที่เคยคุณใจมันคง สุดปลื้มลืมไม่ลง ใจสูงส่งด้วย
ไปก่อน ไป โชคดี
ศักดิ์ศรี โชคดีเดินทางปลอดภัย
การแสดงครับ เหตุการณ์ในท้องเรื่องของเราจะเป็นไปอย่างไร